ยิ้ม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 โอ้ยเขิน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  ทุกคนสบายดียามมื้อเช้าจ้า สบายดียามมื้อเช้าอยู่ที่บ้านของเราเนาะ บรรยากาศอยู่หลังบ้านทุกคน ก็จะเป็นวิวภูเขา แล้วก็ ทุ่งนาทุกคนเนาะ ทางพ้นทุกคนยินเสียงอยู่เนาะ อาจจะยินอยู่ ก็คือเจ้าได้ปั่นเข่าเลยทุกคน บางคนก็เข่าของเขาก็ เป็นเกี่ยวเลยเนาะนี่ ทางปูนทุกคนนี่ต้นไม้ใหญ่เนาะ อันนี้ก็คือยังเขียวอยู่ทุกคน บรรยากาศมื้อนี้ก็คือแบบ สดชื่นเลยทุกคน อากาศดีดีทุกคนเนาะ ตั้งแต่เฮา มาฮอดฝั่งลาวทุกคน ก็คือแบบลมเย็นเลยทุกคนลมหนาวเนาะเมื่อคืนนี่คือขับรถมา อากาศก็คือดีเลยมาฮอดเฮือนปุ๊บมันก็จะลมไปเลยทุกคนลม เห็นก็จะว่ายามเช้าก็จะเป็นลมเย็นๆเนาะแล้วก็ตอนแรงๆมาก็จะหนาวๆทุกคนหนาวๆเย็นๆเนาะเมื่อคืนก็เกือบอาบน้ำบ่ได้ทุกคนอากาศดีแฮง ไกลเข้ายามหนาวทุกคนเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนอากาศ ยามนี้ก็ถือว่าสดชื่นเลยเนาะ ไป เราจะไปหาท่านแม่กันทุกคน ท่านแม่นี่ เป็นเดือนนะเกือบไม่ได้เห็นเดี๋ยว <laughs> ไปไปไปหาเราดีกว่าเรากำลังเห็นอย่างอยู่เนาะเนี่ย ไม่อย่างเนาะอันนี้ อ๋อ อันนี้เข่าทุกคน ก็คือแบบคืองามแท้ คืองามแท้เข่าเนี่ย เม็ดงามเนาะอันนี้เอามาเห็นเหล่าทุกคน เม็ดเข่าคือเม็ดงามแท้ บ่ได้ฮักเลย เม็ดงามเลยทุกคน เอานี่
เอา
เม็ดยาวยาวเข่าเม็ดใหญ่เนาะ
เนี่ย
นี่คุณแม่ของเราสบายดีจ้า
สบายดี
<laughs> สบายดี <laughs> คุณนะ กำลังเสือยเข่า นี่วันนี้เป็นหนึ่งข้าวเหล่า
ของ
กลางอันนี้ทำมากลางอย่างคันหมใหญ่เนาะ กลางคันหมใหญ่
เขาดองเรา
นี่ทางในทุกคนดนไม่ได้มาเบิ่ง เป็นประมาณนี้แหละ นี่หม้อหนึ่งเข่าทุกคนนี่หม้อต้มเหล้า ปะ มาทำพีกันดีกว่ารู้สึกว่าเฮือนเฮามีสมาชิกใหม่นะแม่นะ <laughs> แม่เฮาเอาสมาชิกใหม่อีก มาเฮือนทุกคน นี่ สมาชิกใหม่ นี่แหละ ลูกหมูทุกคนพอเขาซื้อหมูมาเลี้ยงอีกแล้ว คุณนะป๊าด นี่หมู3ตัวทุกคน หมูก็แพงแพงเนาะ ตัวละ800,000ทุกคน800,000กีบ ประมาณพันเนี่ยตัวละพันปลาย แสน1,000เนาะ กะ660,000กีบทุกคน กับหมูกับตัวหนึ่ง800,000นะเป็นพันปลายหมดแหละ พันปลายเลยเนาะ ทั้งหมดกะ3,000ปลาย หมู <laughs> สมาชิกใหม่ <laughs> ประมาณนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นหมาของเราเนาะอีแดงน้อย คือบักแว่นนะเสียแล้วทุกคน นี่ เหลือแต่อีแดงน้อยแหละ มาแว่นก็คือเสียแล้ว ตั้งแต่เข้าไปส่วนนั้นแล้วก็ เข้าไปปุ๊บแล้วก็มันก็เสียเลย คัน เฮากับบ่ฮู้เนาะว่า เอาไปไทยมันต้องเฮ็ดอีหยังหลายๆอย่างเลยทุกคนเห็นก็จะว่ามีหลายขั้นตอนเลย เฮาไปฮอดเฮาก็ถามตม.อยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นว่าเอามาได้ว่าแต่ว่าต้องกักกันก่อน ยันเขาบ่ให้เอามาทุกคนยัน มันเป็นแบบนั้นแล้วเขาบ่ให้เอามา ก็เลยต้องเสียเลย เสียมาไปตัวหนึ่งทุกคนบอกแวน ตายแล้ว ให้เลยแหละ อันนี้จะเป็นทุ่งนากับเจ้าทุกคน เปิดบรรยากาศดีกว่า เราเรื่องเศร้าเดี๋ยวจะร้องไห้ มีนกน้อยอยู่เทิง มีนกพร้อม นกกระจิบน้อย ทุกคน ประมาณนี้ทุกคนนะเบิ่งคร่าวๆบรรยากาศอยู่เฮือนทุกคน ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นมื้อที่เราเดินทางอีกครั้งหนึ่งทุกคนเบิ่งการแต่งตัวของเราเลย ดูจากการแต่งตัวของเรา เฮาบ่กินแล้วเฮาอิ่มแล้ว <laughs> ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางอีกครั้งหนึ่งเนาะก็คือได้เก็บกระเป๋าแล้วเรียบร้อยทุกคน วันนี้ก็คือเฮาไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวนี่แหละเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเฮาจะไปแขวงใดทุกคนเนาะก็มีคู่หูไปพร้อมละ <laughs> มีคู่หูไปนำ <laughs> ไปเดี๋ยวเบิ่งกันคนเก่าคนเดิมมาเลยเนาะ คนเก่าคนเดิมมาแหละ ไปกันเด้อ ไปพอดในห้างไหม ขายถึงเล็กก่อน
ขอให้ถึงเลขหกโต
<laughs> บ๊ายบายไปก่อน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 เดี๋ยวพบกันอีก 2-3 มื้อ ไป
ไปใส่
ฮะ
ไปใส่
เฮาไป
เออลำลาวพ่อแม่แล้วก็สิไปใส่ฮะ
เอา ไปเลาะลิ้น
เลาะลีนเนี่ยบ่หากะมาอยู่เฮ็ดบ่ติดเลย
แม่น บอมากระติดอยู่
อ้าวบ่เป็นหยัง
<laughs> ไม่ใส่
ไปเที่ยว ชีวิตนักเดินทางปะ
แม่นชีวิตนักเดินทาง ป่าบ๊ายบาย เบิ่งหมาน้อยเฮาเลยเด้อ <laughs> เป็นห่วงตัวหมา <laughs>
ไปออกไปก่อนเลย
โอเค ไปทุกคนเดินทาง เดินทาง บ๊ายบาย อันนี้จะเป็นน้ำเทินทุกคนก็คือแบบหลายแห้งเนาะก็จะปล่อยหลายหลายทุกคนมาเฮือนครั้งนี้กะมีการเปลี่ยนแปลงหลายเติบทุกคนนี่ก็เจ้าสร้างอย่างเนาะนี่ยังบ่ฮู้เลยทุกคน เดี๋ยวถ้าเบิกตอนก็เจ้าสร้างแล้วพุ่นแหละ ไปเดินทางทุกคน ไป let's go วิ วู้ ตอนนี้ก็คือเฮากะมาฮอดเมืองมหาไซทุกคน เดี๋ยวให้อายเพิ่นไปเติมน้ำมันก่อนเนาะ แต่ว่าน้ำมันเฮากะ จะสิเติมบ่เนาะเดี๋ยวเบิ่งก่อนทุกคนเดี๋ยวไขเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งถังมันก่อนเนาะ เติมน้ำมันก่อน เอียด เติมไป อุ้ย ผู้สาวยิ้มสื่อ
เดี๋ยวรถไปขึ้นเขาเติมไว้นะ
อ๋อโอเค
สัก30
มาเดี๋ยวเบิ่งของเฮาก่อน มีอยู่บ่เนาะ เดี๋ยวกวดเบิ่งก่อนทุกคนคันมันหลายก็บ่เติมเนาะ เพราะว่าบ่ได้ขับไปเลยนี่ยังหลายอยู่ เดี๋ยวเติมข้างหน้าพุ่นละ โอเค อึบ
มีบ่
มีอยู่ เดี๋ยวเติมข้างหน้าพุ่นละยังหลายอยู่ อ่ะประมาณนี้ทุกคน
แล้วเติมก่อน
โอเคเดี๋ยวให้ไอ้ไปเติมก่อน ฮะอะไรอ่ะนับเงินทำไม
อ๋อ pocket money ติดกระเป๋า
อ๋อให้เอาเก็บไว้ให้
หมดละเก็บไว้
อ๋อ
เก็บไว้จ่ายค่าอัน
ไก่
ค่าเผลอค่าก๋วยเตี๋ยว
เออข้าวฟือเนาะโอเค อ่ะประมาณนี้ทุกคนไปเดินทางต่อ
เอารถเติมแล้ว
รถเติมคนยังไม่เติมเลย
รถก็เติมพลัง คนก็ต้องเติมพลังนำนะ
หากินข้าวเปียกยายเตียงวะ
ฮะกินพี่ไอเตียงบ่
แมน
เปิดเยอะบ่นี่
เปิดร้านเราไปรีดโบทเงินดอก
เปิดเนาะ เปิดเนาะ
เนาะ
โอเคป่ะเดี๋ยวไหนไปเติมพลังร้านยายเตียง
ไปเดินทาง let's go
อันนี้คือบ่ใต้บ่
ไป
บ่ใต้บ่
พูดไปพูดกันได้ กระต่ายเลยในเบาะจอง
โอ้ใต้บ่เจ้าบ่ได้บ่
บ่ได้
เป็นหยัง
<laughs> มันเต็ม
บ่
ถึงแล้ว ร้านข้าวเปียกยายเตียงทุกคน มาเลี้ยวเลยเฮากัน ก็คือแบบขับมากับรถลมมันตีทุกคน ลมแห้งแห้งเนาะ มาจอดตรงนี้กัน จอดตรงนี้ดีกว่านี่ ชิดซ้ายเนี่ยทุกคนยานแบบรถใหญ่มันมาแล้วมัน อันนั้นเนาะเฉี่ยวเอา เฉี่ยวรถเขาให้จัง มาถึงแล้วทุกคน ไปะอันนี้จะเป็นภูเขาลูกใหญ่ใหญ่ทุกคนเบิ่งแนวไปทางเทิงเนาะจะมีลมพัดเนาะพัดแห้งแห้งเนาะ ลมเย็นทุกคน มาถึงแล้วร้านยายเตียงโดนเติมเนาะบ่ได้มากินข้าวเปียกเราทุกคน มีแต่ขี่รถ รถสองแถวเนาะ วันนี้
ไม่ได้ไป
ขี่รถจักร สวัสดีจ้า ป้าโดนเติมเนาะบ่ได้มาอะไร
เป็นปีแล้วบ่
บอดอ่ะมันหลายเดือนเนาะหลายเดือนนึง ไปเบิ่งน้ำซุปเรากันทุกคน
เห็นแต่ไปต่างประเทศซะเนาะ
ไปต่างประเทศโอ้น้ำซุป ก็เป็นตาแซ่บเลย เอาข้าวเปียกหมูกรอบเด้อ
ม้วนแท้ได้เหรอ
บ่มีได้ละ
เอาบ่อ๋อเอาเนื้อจ้ะ อู้คักแท้ หอมเลย
หมูกรอบบ่มีเลยเดี๋ยวนี้
มาเป็นอย่างเอาเนื้อกันได้ ป้าทุกคน ประธานบริษัทบ่อยู่เนาะ อ๋อหลานโอเค
สมบูรณ์เชียงขวางหลวงพระบาง
ไปเดี๋ยวรอกินข้าวเปียกทุกคนส่วนแล้วบ่ได้กิน กินฮอตฝีมือเราละ โอ้
เอายาดมอยู่บ่
ข้าวเปียกอย่าดมบ่
ยาดมยาดมหอมหอม
โอ้คือมีแห้งนะดมไหม
ฮ้อนๆนี่ดมเลยครับมาเลย <laughs> ตีลังกากันไปเลยแหละ
จามหมดมือหมดเว้นแล้วล่ะ
เอาใส่พริกเข้าไปก่อนนะฮะ
โอ้พริก
ครับ นี่คือพริก ใช่โบราณเราเข้าต้องเดินทางไก่
โอ้ได้หลายเนาะน้องไข่หลายหลาย
ใช่หลายอันนี้เป็นข้าวเปียกควาย
แม่ ข้าวเปียกควาย
นี่คือข้าวเปียกควายข้าวเปียกควายข้าวเปียกเนื้อควายนะฮะข้าวเปียกเนื้อควายอยู่นี้มีเนื้อหมูเนื้องัวเนื้อควาย สุดยอดเลยนะครับเราจะปรุงแค่นี้แหละเสร็จแล้วก็เข้ากัน มันจะมีกะปิให้นำกะปิเอาไว้จิ้มกับพริก
แม่ แม่กับผัก
จิ้มกับพริกคือกันที่บ้านเราก็มีคือกันกินกะปิจิ้มกับพริกเดี๋ยวจะ
พริก เนาะ
ซิมน้ำจิ้มกัน มันน้ำจิ้มเดี๋ยว
น้ำจิ้มที่สุดเลยน้ำซุป
น้ำซุป
โอ้ของเรามาแล้ว
นี่มาแล้ว ปาด้
โอ ได้อย่างหลาย้
โอ ยเตียง
เนาะได้อย่างหลาย
ยอดเลยนะฮะปีนกันปะ
บอ เออ
เอาลองนี่เนื้อควาย เป็นข้าวเปียกเนื้อควาย
เออ
เสียงดังแน่เพราะว่าอยู่ที่ถนนหมายเลข12ภัตตาคารแห่งนี้ขายดีที่สุดในถนนเส้นนี้ใครใดที่มาท่องเที่ยวท้าฝรั่งทำนางแอนหน้ากายจะเจอ ร้านนางเตียงอยู่ขวามือ อันนี้เป็นเนื้อควายนะเนื้อควาย เนื้อควายแล้ว โอ้นุ่ม
อืม
นุ่มมากเลยนุ่มมากเลย
ใช่ไหม
ข้าวเปียกเนื้อควายนะฮะโอเคถ้าเฮากินเซตเฮาก็จะต้องออกเดินทางต่อเฮาน่าจะไปมูฟนะเฮามีรถมอเตอร์ไซค์อยู่2คันเฮาจะมูฟเรือคันเดียว เพื่อประหยัดน้ำมัน ประหยัดการเดินทางได้ไวขึ้นเนาะ ไปกินดีกว่าไปเลย
ไปลุย เอากิน
โอ้น่ากินมากน้องปรารถนาน่ากินมากเลย
ตนบ่ได้กินทุกคน
ดนจังไหนหากกินว่างปากสั่น
บ่เขาเปียกหาเราเว้ยโดนบ่เกิบโดนเติบบ่ได้กินนะ
ฮะ โอ้โอ้ ร้านยายเตียงยายเตียง
รายเดือนเติบ
วันนี้สั่งข้าวเปียกอย่าง
มา เขาเปียกเนื้อควายคือกัน
อ๋อ
เพราะว่าหมูกรอบเราบริเฮ็ด
เดี๋ยว เนื้อควายยังต้องแนมหน้าเฮา
ควาย
<laughs> โอ้
เออเนาะเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
แนมหน้าเฮาเป็นอย่าง
บอก
เฮ้ยรู้สึกว่าตัวเอง
สะกดให้ฟัง บอก บอกให้ฟัง
<laughs>
อืม
กินเป็นแซ่บแซ่บพุ่นนะ
อื
ไอายบอกว่านะถ้วยจานถ้วยนี้นะ
ม
กินอีกเทื่อนึงกับตอนแรก
แม่น
กินนิดนึงกับตอนแรกจักตอนแรกเฮาจะไปอยู่ใส่กะเฮาก็ยังบ่ฮู้กันเพราะว่าเส้นทางการเดินทางเฮากะไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง
อืม ขายอมดิ
ขายโอ่ง เอาโอ่งไปนำก็ขายนำรถขายมันเปรียบเทียบซื่อๆคือรถขายโอ่งนี้มัน
อืม ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆจอดใส่กันจอดขายเฮิด
ๆอืม
ฮอดบ้านใดก็ แวะบ้านนั้น
อืม
มี10บ้านก็แวะ10บ้าน
อ๋อแบบนี้เอง
คือว่าไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่ง
เขาก็คือกันนะ
เส้นข้าวเปียกของยายเตียงมื้อนี้โอ้ได้การเลยเหนียวนุ่มหนึบเลย
อืม
โอ้โหเอากินให้อิ่มเด้ออีดาคำแพง เดี๋ยวสิพาไปตาแดดตีลังกา3ตลบนบ3บาท การเดินทางอีกยาวไกลนะครับ
มา กินข้าวกันทุกคน
ขอแค่มีเงินเติมน้ำมัน เพราะว่าถ้าเอาไป2ขั้นกันมันก็จะ
มาค่าใช้จ่ายไม่เป็นไร
ค่าใช้จ่ายมันหลายนะ
มาค่ากิน
ทุนการเดินทางเท่ากับ นิดเดียวนึงนะ
ค่าอยู่ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันค่าที่พัก
แม่
ค่ากินกับประหยัดเอากินมื้อละเถอะ
อ๋อตายก่อน
<laughs> กินมื้อละเถอะเอา
กินตอนแรงว่ะตอนเช้าก็กิน
<laughs> ไปเพื่อนนั้นเอ็ดหยัง
โอ้โทรศัพท์
เอา
มามา
ร้านยายเตียง
พริกเยอะ พริกยังเยอะ
ใส่
เยอะเจ้าของเจ้า
พริกใส่ บ่เผ็ด
ก็เผ็ดบ่
พริกลายบ่เผ็ด เขาเน้นผัก
ปลาหมึกเลยน้อยๆค่ะ
บอกเลย
ของเจ้าก็มี อิ่มแล้วบ่
โอ้ยมีแต่สีนอนแล้วบัดนี้
อ้าวอิ่มไวแท้ คืออิ่มไวแท้
ฮะ
คืออิ่มไวแท้กินมาทันหมดแล้วซะยังถั่วงอกสองสามเส้น
หลายได้แล้วเนาะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวเราโอ้แซ่บไม่ดี
เซฟเลย
ข้าวเปียกเราแซ่บไม่ดีได้หลายพร้อม
มันนัวเซฟ เนาะ
โอ้กินจนอิ่มเลยอ่ะ
อืม
อิ่มแล้วเราก็ต้องออกเดินทางต่อ
อ่ะ เราเปิดตลอดทุกคน
แดดก็แห้งแห้ง
เปิดตลอดเลยเนาะไปอยากมากินก็มากินได้
แดดกับบ่เกรงใจกันเลย
<sighs> แต่อุ๊บน้ำแดดนะทุกคนแดดแรงมากเลย แดดแรงมากไปเดินทางต่อ ไปก็ได้ยายเตียง
โดยสบายดีไปกันเด้อบ๊ายบาย
โดยสบายดีสบายดีบ๊ายบาย โดย ขายมันมาเด้อ <laughs> ไป <laughs> นุ่งเสื้ออีกทุกคน ตรงนี้ เพิ่มอีกเสื้อหนึ่งตัวเนาะ ด้วยความที่ว่าอากาศมันร้อนในแขนเขากับยานมันดำทุกคนแล้วก็คันเข้าไปในเมืองนี้มันต้องหนาวแน่นอนเลยทุกคนไปเดินทางต่อทุกคน คนเฮือนอีกรถกันเลย เจ๋งเกิน ตอนนี้ก็คือเฮากลับมาฮอดแล้วทุกคน เมืองท่าแขกอันนี้จะเป็นวงเวียนหลักสอง วงเวียนน้ำพุเนาะ ไป เอามาทางเส้นนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหามีใส่รถเศร้า <laughs> เฮ็ดอย่างโน้นนะ <laughs> เฮ็ดก้นเด้งอยู่ทางหน้าทุกคน อุ้ยผู้สาวโอ้ยหอมกินน้ำหอมผู้สาวเด้ กินน้ำหอมผู้สาว ไปเนาะ ก็คือแบบ รถก็จะหลายหลายได้นึงทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบ มีบุญมีงานเนาะอยู่เมืองท่าแขกก็ได้พระเจ้าก็บางที่ก็ไปลิ้นก้อนเนาะ ก้อนมือแท้ทุกคน พระเจ้าก็พาเดี๋ยวไปเลาะลิ้นเนาะขับรถเลาะลิ้นประมาณนี้ เอาเลยถ้ามา พูดแหละไกด์สิหมดมือหมดมือส่งเฮือไปทุกคนพาแม่มาลิ้นเนาะ เรากะ บ่ได้มาโดนแหละ ไปเดี๋ยวไปหามีไซรถเสาก่อนรถหลายแห้งทุกคนเดี๋ยวขับสองมือกันเด้อ ปา ถือว่ารถติดพอสมควรเลยทุกคนด้วยความที่ว่าน้องๆนักเรียนเนาะก็จะเลิกพักเที่ยงทุกคน แล้วก็ รถผู้ปกครองกลับมาหับเป็นธรรมดาทุกคน ไปเอา ค่อยๆไปเอาเนาะ รถเยอะมากรถติดเลยอ่ะ ถือว่ารถติดเลยนะเนี่ย ไปเดี๋ยวค่อยๆไปเอาไอ้แค่เพิ่นก็ นำหน้าทุกคนเข้าในเมืองแล้วให้เพิ่นนำหน้าเนาะ โรงเรียนนี่เป็นโรงเรียน เมืองท่าแขก แล้วทางด้านหน้าของเฮาก็เขาเจ้าก็ตั้ง เกี่ยมบุญแล้วทุกคน เมื่อวานนี้ก็ขับมาเนาะมื้อนี้ก็คือขับไปเนาะพาทุกคนไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่ง บาย รถหลายแฮง รถเยอะมาก โอ้อันนี้จะเป็นขนมทุกคน ขนมข้าวต้มเสื้อผ้าเนาะเริ่มตั้งแล้ว ฮอตมืองานแห้งหลายทุกคนแห้งคึกคืนเลย ป๊าดคักแท้เนาะ เดี๋ยวลงเลาะจากบาทเด้นี่ นี่เสื้อผ้าก็ถึกๆ40 ปลายพันกันได้หนุ่งเลยทุกคนเสื้อตัวงามๆกันนะ อันนี้จะเป็นโซนแบบสปุงเปาเนาะ คักๆอ่ะ ไป เส้นทางไปหามีไส้ก็จะผ่านอันนี้ทุกคน นี่ จะผ่านงานเลยเนาะ แมว นี่ หยอกแมวอีก เต้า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 โอ้แมวทุกคน เพิ่นนอนในกระถางดอกไม้ทุกคนวันนี้ เป็นตะเพงเลยตุ้ยตุ้ยวันนี้ตอนนี้ก็คือเราก็มาถึงร้านมีไซรถเช่าทุกคนนี่เอารถมาส่งคืน เอารถเวฟมาส่งคืนคันละ150,000 กีบอ่ะส่วนมาทางนี้ทุกคน อันนี้จะเป็นรถเนาะรถคลิกเนาะ คันละเท่าไหร่บ่เช่ามือหนึ่ง 180,000เนาะ180,000อันนั้นก็คือ150,000ทุกคนนี่150,000อันนี้180,000ทุกคนเดี๋ยวเอารถมาคืนแล้วเนาะ ทางพูดแหละ เขาจะเอารถ ไปคันหนึ่งทุกคน จะเฮ็ดหยังกับรถเฮาอ่ะ
ฮะ
จะเฮ็ดหยังใส่รถเฮา
ม้าง
มาให้หยังมันก็ดีๆอยู่ จะสิมาให้หยัง
ม้างเพื่อสิ่งที่ดีกว่านี้
อ้าว มางัดรถเฮาบ่
งัด
อนุญาตระบบเฮ้ยอนุญาตบ่
ฮะเจ้าละอนุญาต
บ่เฮาบ่อนุญาต <laughs> เออเพิ่นสิใส่อันนั้นทุกคน นี่สิใส่แลกบ่เออ
ใส่แลกที่ไหนเดี๋ยวนี้
ไม่หยังซะใส่หยังซะ
ใส่แลก
ใส่แลกอันนี้เฮาสิเอาไว้ใส่
โอ้จะใส่กระเป๋าไว้
อ๋ออันนี้ใส่กระเป๋าเลยเนาะ โอเค
ใส่กระเป๋าฝากกระเป๋าเราไว้สีเหลืองเจ้าอะ
อ้าวบ่โอ้
หรือจะมัดไปนั่งไหน
มัดไปนั่งก็ได้ติบ่ <laughs> เออถ้าเบิ่งนั่นแหละเบิ่งตามสถานการณ์ตอนนี้เพิ่นหันน็อตออกก่อน
มัดไปนั่งบ่
เบิ่งนู้นมันสิเป็นจังไดบ่เคย เอานี่ออกจักเทื่อ สิขยายให้มันมีพื้นที่กว้างกว่านี้ทุกคน นี่ <laughs> คันเอาออกแล้วเนาะมีอันนี้ตลกแฮเลยนี่ลองออกพุ่นน่ะ ค่อยๆเด้อ
เดี๋ยว
เด้อบ๊ายบายขอบใจหลายๆเด้อของฝากนี่นะเพิ่น ให้ไปกินตาไทยแล้วทุกคน โอ้ทั้งน้ำทั้งขนมเนาะขอบใจหลายๆบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย โดยไป อ่ะนี่ทุกคนรถของเราแปลงร่างแล้ว นี่จะเป็นประมาณนี้ แป๊บเอารถเฮามาเฮ็ดแบบนี้นะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ถือเอาละ
ถือเอาบ่
ถือก่อน
โอเคถือเอาก่อนก็ได้
เอาขวดน้ำมาเนี่ย
อ่ะ
ขวดน้ำ กินละสองขวดนั้นน้ำมา
สองขวด
นี่
<laughs> นี่ได้แล้ว
ขอบใจเด้อน้ำดื่ม
แม่เขาเจอหลาย
โอ้ยเจ้าของ
น้ำทั้งขนมเนาะ
ใจดีมากเลยเจ้าของ
ใจดีแฮง ไปก่อนทุกคนออกเดินทางไปหาปั๊มน้ำมันเติมก่อน บ๊ายบายมีใจเลือกค่ะ ไป อุ้ยสั้นละอุกเด้
เนี่ย
สั้นละอุกเด้ เข้าขาสั้น
เมื่อครับบ่
เอ้ย ป๊าดเดี๋ยวเอาคำก่อน บ๊ายบาย ป๊าด บ่เคยเอารถเจ้าของไปเห็นแบบนี้จากเถื่อ เป็นความทรงจำเลยรถคันนี้ทุกคน ได้ไปเลาะ ไป ขับสะบอกกับปุงเนาะ อ๋อม่วนนะ มีเป็ดพร้อมอ่ะ เป็ดค่ะเนาะ <laughs> คล้องเป็ดอยู่มั้ง
ไปเบิ่งไหม
เออคล้องเป็ดพร้อม
เบิ่งก็ได้
เออ ได้อยู่ว่ะ ป้าห้องเพลงพร้อม ป้า โอ้โห ของเป็ดทุกคน
สี่อันเลยแถม
อ๋อแถม สิได้ยี่บ้อนเนาะอ๋อสี่อันซาวทุกคนของเป็ด โอ้ค่ะแถม
ยกเอาเลยยกเอาเลย
ค่ะเอาเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งสาวคู่กันสิของได้ยี่บ่
เกือบได้เลยนะ
โอ้ย ได้เดียว ได้เดียว
เกือบได้อีกคนอีกคน
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
เฮ็ดเฮ็ด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ กันพี่น้องได้เป็นทีมงานเอาไปดิ เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ้าว ได้จองข้ออยู่ค่ะ
เอายก
สองสาวคู่สิได้อยู่บ่
เฮ็ด เฮ็ดโอ้ย
กองเชียร์เต็มเลย
สาวสาวมันจีบสาวสาว
เป็ดบ่กินข้าว
โอ้ยเกือบตลอดเนาะ
ไปทุกคน
3-4 โล
เออของบ่ได้ทำเนาะ
40,000
ดาดทุกคน ไปเอาเดินทางต่อทุกคน
ขอบใจสาวผู้มาอุดหนุนทีมงานนะเนาะไปนึ่งเพื่อเดียวขอบคุณขอบใจด้วยส่งมาเด้อ